คุณผู้ชม คลิปนี้จะพูดถึงของที่ทุกคนต้องมี ยุคนี้นะครับ ใครๆก็ต้องพกไว้ หูฟัง True Wireless ไร้สายแท้ True มีระบบ Active Noise Cancelling ก็ในเมื่อเป็นยุค Work from Anywhere ยังไงก็ต้องมีประดับหูไว้อย่างน้อยคู่นะครับ ถ้าเราพูดถึงหูฟัง True Wireless พร้อม ANC ถ้าในปีที่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าปีเดียวก่อนหน้าเนี่ย ราคาที่คุณนึกถึงก็สัก สามถึงสี่ พันบาทใช่ไหมครับ นี่คือถูกสุดนะ วันนี้ One More ปั้นหูฟังใหม่ราคาสุดคุ้มสุด PistonBuds Pro EC สามศูนย์สอง ครับ ราคาเพียง ฮะ บอกเลยเหรอ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห พันเจ็ดร้อย มีทอน ในราคานี้ที่จ่ายไปคุณได้หูฟัง In-Ear แบบ True Wireless นะครับ มาพร้อมระบบตัดเสียงรบกวนภายนอก Active Noise Cancelling ว้าว ดีที่สุดในราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่แบไต๋เคยรีวิวมาเลย วันนี้เราแบไต๋ละเอียดครับ เรามาเริ่มรีวิว One More ในวันนี้จากรูปร่างหน้าตากันก่อนเลยดีไหมครับ นี่ดีไซน์ของหูฟังและเคสชาร์จครั้งนี้นะครับ ค่อนข้างเป็นดีไซน์ที่ตรงไปตรงมา กล่าวคือปาตาวับดูรู้เลยว่า อ้าว หูฟัง True Wireless นี่นา <laughs> ไม่ได้ดีไซน์ซับซ้อนซ่อนเงื่อนจนแปลกตาไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับหูฟังที่เรารีวิวกันเป็นสีดำนะครับเขานำเอาสีทองแดงมาใช้ในการสาดใส่ชื่อแบรนด์แล้วก็โลโก้นะครับนี่บริเวณผิวหน้าแบบนี้นะครับเพื่อเสริมความเด่นออกมา ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบสีเข้มเขาก็ยังมีสีขาวให้คุณเลือกนะครับโดยทั้งสองสีนี้ก็จะมีดีไซน์เดียวกันเลย คือตัวหูฟังเนี่ยตัวเคสนะครับนี่เป็นพลาสติกฮะแต่ว่าด้านบนตัดนี้จะมี faceplate นะครับก็คือเป็นพลาสติกแบบมันเงาให้เกิดความสะดุดตาขึ้นมา ฝั่งหูฟังก็เช่นเดียวกันแบบนี้นะครับ หูฟังรุ่นนี้มีมาตรฐานการกันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ป้องกันเหงื่อแล้วก็น้ำกระเซ็นได้ครับ สายออกกำลังกายแนว sporty นี่คุณวางใจได้เลย คุณใส่ไปออกกำลังกายด้วย แม้เหงื่อออกจนท่วม หูฟังสู้ไหวครับ แต่ทั้งนี้ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ไม่ใช่ระดับที่จะตกน้ำแล้วไม่พังนะครับ One More PistonBuds Pro EC สามศูนย์สอง นี้เป็นหูฟังแบบ In Ear นะครับ ก็คือยัดเข้าไปในรูหู บางคนไม่ชอบใช่ไหมล่ะ เพราะว่าจักจี้หู แต่คุณผู้ชมครับ จุดเด่นเขาอยู่ที่จุกซิลิโคน ของเขาเนี่ยสั้นกว่าแบรนด์อื่นนะครับ หูฟังแบบ In Ear ทั่วไปเนี่ยจะยาวกว่านี้ แต่เขาก็ออกแบบให้เข้าใจคนที่รู้สึกว่าใส่จุกเข้าไปแล้วมันอึดอัดนะไม่สบายตัว ในกล่องนะครับจะมีจุกซิลิโคนมาให้ สาม อัน บวกกับตัวหูฟังที่มีมาแล้วอีกหนึ่ง ฉะนั้นก็จะมี สี่ ไซส์ด้วยกันนะครับ เอ็กซ์ เอส S M แล้วก็ L นะครับ นี่ตัวผมนี่ผมเลือก M ให้เข้ากับขนาดหูผม เพราะอะไรครับ ปกติเวลา in ear เนี่ย คุณอยากจะได้เบสมาเป็นลำๆลูกๆ แบบตำตำตะรำตำจุกเนี่ยต้องฟิตกับหูนะครับ พอใส่ใหญ่ไปคุณจะอึดอัดใช่ไหมครับ พอเราใส่พอดีเบสจะมาแล้วหูสบาย อยากจะบอกว่าตัวหูฟังเองมีขนาดเล็กด้วยนะครับ ฉะนั้นปัญหาที่คุณใส่แล้วรู้สึกระคายเคืองหู มันจะน้อยกว่าหูฟังตัวที่ใหญ่กว่านี้ ถึงแม้ว่าตัวมันเล็กนะครับ แต่การดีไซน์เกาะหูดีมาก คุณผู้ชมดูสิ คุณสะบัดหัวไปมาเนี่ย ไม่มีปัญหาเลย หูฟังยังไงก็ไม่หลุดฮะ หูเหล็ก หูเหล็กแต้วนะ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 หูเหล็ก หูเหล็กแต้วนะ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 โอ้โห มึนเลยเนี่ย หูเหล็ก หูเหล็กแต้วนะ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  มาถึงพระเอกของงานนี้ดีกว่า One More เป็นหูฟังที่ราคาไม่ถึง สองพัน บาท พูดได้ชัด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แต่ใส่ระบบตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancelling ระดับ Quiet Max เงียบเป็นพิเศษเลย เปิดฟับ ANC หู หูอื้อเลยครับ ตัดเอาเสียงรบกวนภายนอกออกเยอะพอสมควรเลย คือไมค์เนี่ยเขามีไมค์ feedback อยู่ข้างนอก ผมไม่แน่ใจว่าผมตะเบงคุยกับคุณอยู่หรือเปล่านะ แต่ผมมันไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้ว ไมค์ feedback เนี่ยเอาเสียงในหูไปวิเคราะห์กับเสียงที่อยู่ด้านนอก ซึ่งเรียกว่า feed forward พอนอกกับในเอามาชดเชยกัน เกิดการประมวลผลหักล้างครับ One More ก็เลยเคลมว่าด้วยเทคนิคนี้สามารถจะลดเสียงรบกวนภายนอกได้ถึง สามสิบแปด เดซิเบล โอ้โหเราทดลองแล้วนะครับในโหมด ANC นะครับ สามารถจะลดเสียงรบกวนภายนอกได้ชัดเจนมากๆ สามารถจะตัดเสียงรบกวนในย่านความถี่ต่ำนะครับ หรือเขาเรียกว่าเสียงฮัมต่างๆ อืมฮัมฮัมไม่ค่อยได้ยินเลย ส่วนเสียงพูดลดลงไปได้เยอะ ไม่ถึงกับไม่ได้ยินเลยนะครับ ยังได้ยินอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณเปิดเพลงไปด้วย แทบไม่ได้ยินเสียงคนรอบนอกที่พูดกับคุณแล้วล่ะครับ <coughs> สุด มองจอดีๆนะครับ ถ้าใครเคยใช้หูฟังแบบ Active Noise Cancelling แบบนี้เนี่ย คุณจะทราบดีว่า ANC เนี่ย มันมีปัญหาในการปะทะลมครับ คือเวลาหน้าคุณแหวกอากาศเข้าไปจะด้วยเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเนี่ย เสียงลมที่มาแรงๆเนี่ยมันดังครับ เพราะอะไรล่ะ มีไมค์อยู่ภายนอกรับ feedback ใช่ไหมครับ เอาไปชดเชย หรือเอาไปหักล้างกับเสียงข้างใน มันก็เลยทำให้เวลามีลมพัดเนี่ย ตลอดเวลาเลยทีเดียว ความเป็น One More ยังมีอยู่จริงฮะ แต่ทั้งนี้เขาฉลาดฮะเขาออกแบบซอฟต์แวร์ให้ขั้นกว่า ก็คือใน One More Music นะครับ ในหน้าของ ANC ตัวนี้ คุณจะสังเกตนะครับว่ามันมีทั้ง Strong ตัดเสียงรบกวนแบบเข้มเลย กับเปิดเป็นโหมดนี้ฮะ ดับเบิลยู เอ็น อาร์ ซึ่งน่าจะย่อจาก Wind Noise Reduction การตัดเสียงรบกวนยังทำได้อยู่แต่ลดลงไปหน่อยนะครับ เราได้ยินเสียงภายนอกมากขึ้น แต่ไอเสียงลมปะทะไม่มีแล้ว โอ้โห ผมว่าดีมากเลย อันนี้ลดความรำคาญใจไปได้มากนะครับ เพราะว่าหลายคนใส่หูฟังแบบนี้ในชีวิตประจำวันเนี่ย คุณไปใส่วิ่งนะครับ หรือนี่นั่งมอเตอร์ไซค์นั่งไปฟอ ฟังเพลงไปเนี่ยเวลาลมปะทะแรงๆเนี่ยไม่ได้ยินแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆที่ออกแบบตรงนี้มาให้ชื่อระบบ ดับเบิลยู เอ็น อาร์ Wind Noise Reduction ยกนิ้วให้เลย แน่นอนว่าเมื่อมีโหมดตัดเสียงรบกวนแล้วก็ต้องมีโหมด Pass Through เพื่อจะดึงเสียงภายนอกเข้ามาในหูบ้าง เราทดสอบแล้วนะครับ ถือว่าทำงานได้ดีเลย เสียงภายนอกเข้ามาในหูได้อย่างเป็นธรรมชาติ ก็ใกล้เคียงเวลาที่เราไม่ได้ใส่หูฟัง เราใส่แล้วยังคุยกับคนอื่นรู้เรื่องครับทำให้คุณฟังเพลงแล้วก็ยังสามารถรับรู้สิ่งรอบตัวได้ดีขึ้น แต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในจังหวะคับขันนะครับ เช่นกำลังข้ามถนน ขอได้ไหมครับ ถอดก่อน หยุดฟังเพลงสักครู่นะครับ ฟังบรรยากาศรอบตัวดีกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะนะครับ บางทีฟุตปาทที่ว่าปลอดภัย เมืองไทยก็ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะ ด้วยความปรารถนาดี ถึงเวลาคุยกันตรงๆเรื่องเสียงของ 1MORE PistonBuds Pro EC สามศูนย์สอง นะครับ ก็ต้องสรุปสั้นๆเลยว่าราคานี้สุดคุ้มด้วยเนื้อเสียงที่มากับราคานี้นะครับ คุณเอาไปฟังเพลงป๊อปสบายๆ เบสมีให้ปรากฏ แต่ว่าตัวเบสไม่ได้ลงลึกลงไปมากนักนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมว่าใครฟังใครก็จะชอบได้ไม่ยาก เพราะว่าเมื่อรู้ราคาชอบทุกคนฮะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ โอ้โห แสงมา โอ้โห ถ้าไปเทียบกับหูฟังแนว ที ดับเบิลยู เอส คือ True Wireless Stereo ระดับราคาที่อาจจะสูงกว่านี้ หูฟังรุ่นนี้ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของมิติเสียงที่อาจจะไม่ได้มาในแนวโปร่งกว้าง หรือเสียงกลางสูงเนี่ยไม่ได้ถึงระดับใสกระจ่าง ความลึกของเบส อันนี้ก็ถือว่าเป็นรองกับรุ่นแพงๆนะครับ เราก็คงจะต้องยอมรับเรื่องของราคาที่เขาตั้ง แต่ทั้งนี้นะครับนี่ One More มี One More Music เขาเตรียม อี คิว Equalizer มาให้ กดเลย นี่ตรงนี้ฟับ มี อี คิว มาอีก สิบสอง แบบครับ โอ้โห ปรับจูนมาโดยคุณลูก้า บิกนาดี วิศวกรเสียงที่ได้รับรางวัลแกรมมี่มา สี่ สมัยเลยนะครับ เขาร่วมงานกับ Sonarworks นี่เขาเขียนไว้ด้านใต้ จูน by Luca Sonarworks เหมาะกับรสนิยมเสียงของใครหลายคน คุณก็มาเลือกที่เหมาะกับตัวคุณนะครับ ต้องมีสักอันน่ะ นอกจากนี้นะครับ ดูที่ท้ายยังมีโหมด Soothing Sounds ใครชอบบ้างกล่อมนอนด้วยเสียงแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ Autonomous Sensory Meridian Response นี่เสียงน้ำไหล เสียงฝนตกนี่มีมาเพียบนะฮะ ฟังแล้วเคลิ้ม ฟังแล้ว ง่วง นึกถึงหน้าน้องเลียลอง ส่วนสเปคเรื่องเสียง One More PistonBuds Pro EC สามศูนย์สอง ใช้ Dynamic Driver หรือดอกลำโพงภายในขนาด สิบ มิลลิเมตรครับ ก็เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ห้าจุดสอง แล้วก็รองรับ codec อย่าง เอส บี ซี และก็ เอ เอ ซี ซึ่งพอรองรับ เอ เอ ซี ก็หมายความว่าเราสามารถจะใช้กับอุปกรณ์ของ Apple ได้เป็นอย่างดีเลย ใช้กับ Android ก็ดีเช่นกัน แต่ไม่รองรับมาตรฐานการส่งสัญญาณเสียงที่ดีที่สุดของ Android อย่าง แอล แดค นะครับ แหมน่าเสียดาย พูดถึง Apple Samsung ก็มา เราจะใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ใหม่นี้นะครับในการอัดเสียงเสียงจากไมค์ One More
ที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้หาใช่ไมค์ของผมไม่แต่เป็นไมค์จากหูฟังนี้เลยนะครับ คู่นี้เลยเล็กๆแบบนี้ One More บอกว่ามี Deep Neural Network นะครับ ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ในขณะที่คุณพูดอยู่ อ้าว งั้นเราก็ต้องทดสอบตามฉบับแบไต๋เอาเสียงจากเมืองโตเกียวมาเลยฮะ ดังๆแบบนี้ฮะ เสียงจากโตเกียว ผมจะพูดไปด้วยครับ มีเสียงจากเมือง มีเสียงสัญจรของผู้คน มีเสียงรถต่างๆ คุณยังสามารถบันทึกได้เนียบแบบนี้ คุณผู้ชมครับ ผมพูดฝ่ายเดียวนะ ผมยังไม่ได้ยินเสียงนี้นะ คุณผู้ชมคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าเสียงใหม่ของ One More PistonBuds Pro อี ซี สามศูนย์สอง ถูกใจคุณไหมครับ งอ
ทีนี้เวลาคุณจะคุยโทรศัพท์ครับ โหมด pass through ที่เอาเสียงจากภายนอกเข้ามาช่วยชดเชยเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับ ฉะนั้นด้วยคุณสมบัติของความเป็นหู in ear คือยัดเข้าไปในรูหู เสียงพูดของคุณก็จะก้องๆอยู่ในหัวนะครับ ผมแนะนำนะครับเพื่อให้รู้สึกสบายขึ้นเวลาคุยโทรศัพท์ ถอดหูฟังออกสักข้างหนึ่ง ซึ่งความน่ารักของ One More คือคุณจะถอดข้างไหนก็ได้ ไม่มีข้าง master ที่เป็นบังคับว่าคุณจะต้องเอาหูนี้ฟังเท่านั้นนะครับ คุณถอดซ้ายหรือถอดขวาก็ได้ข้างไหนได้หมด การควบคุมหูฟังในรุ่นนี้นะครับทำได้ง่าย เพราะว่าคุณดูนะครับ เวลาเราจับเนี่ยด้วยความที่ตัวฐานของมันเนี่ยค่อนข้างกว้าง มันเลยทำให้นิ้วเราเนี่ยจะไม่ล้นไปแตะ faceplate คุณผู้ชมเข้าใจนะคำสั่งทั้งหมดมันจะอยู่ที่ faceplate คือบริเวณพลาสติกเงาๆตรงนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าบางหูฟังที่ดีไซน์ไม่ดีเนี่ยพอเราจับปุ๊บมันล้นไปโดน มันจะเกิดปัญหาเรื่องลั่น ปัญหาการสั่งงานที่เรียกว่าไม่พึงประสงค์ไม่มีครับใน One More รุ่นนี้ครับ เราสามารถแตะ สอง ครั้งที่หูฟังข้างไหนก็ได้ เพื่อจะเล่นเพลง หยุดเพลง รับสายหรือวางสาย แตะ สาม ครั้งตืดตืดตืดที่หูฟังข้างไหนก็ได้ เพื่อจะเรียกผู้ช่วยอัจฉริยะจากสมาร์ทโฟนขึ้นมา One More ไม่ได้ทำเองนะครับ ถ้าใช้ iPhone ก็ดึง Siri ถ้าใช้ Samsung ก็ดึง Bixby ถ้าใช้ Android อื่นก็ Google Assistant นอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่งการควบคุมผ่านแอป One More Music ว่าจะให้แตะ สอง ครั้งหรือ สาม ครั้งที่หูซ้ายหรือหูขวาเพื่อทำคำสั่งอะไร ถ้าเราไม่คิดจะเรียก Siri หรือ Google Assistant มาใช้ แนะนำให้เปลี่ยนการแตะ สาม ครั้งเป็นเปลี่ยนเพลง หรือเพิ่มลดเสียงก็เยี่ยมเลย มาดูรอบเคสนะครับ นอกจากพอร์ต ยู เอส บี ซี ที่เห็นเด่นชัดนี้ ถ้ามองดีๆ กลมๆ เป็นปุ่มซ่อน โอ้โห อย่างกับนินจา เป็นการกดค้างนะครับ เพื่อที่จะ sync หรือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ใหม่ๆได้นะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าทำปุ่มออกมาค่อนข้างเนียนตาเลยมองไม่ออกเลยนะ แต่ทั้งนี้นะครับ ความสามารถในการเชื่อมต่อหูฟังเข้ากับอุปกรณ์พร้อมกัน สอง ตัวทำไม่ได้นะครับ คุณต้องสลับใช้หูฟังกับทีละอุปกรณ์ แต่ว่าหูฟังทำงานได้รวดเร็วนะครับ แค่คุณเปิดเคสขึ้นมานะ นี่ เห็นไหมฮะ เปิดเคสปุ๊บ sync เลย One More ทั้งนี้นี่ไม่ใช่หูฟังของยี่ห้อสมาร์ทโฟน จึงไม่มีแผ่น badge หรือว่าป้ายที่มันจะขึ้นมาแบบที่เราเคยเห็นเวลาที่ยี่ห้อเดียวกันมาจับคู่กันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเวลาเราเอาหูฟังออกจากหูแล้วเนี่ยเพลงก็หยุดให้ด้วยก็ถือว่าดี ส่วนอายุการใช้งานนะครับ ถ้าคุณจะปิดโหมด ANC ไม่มี Active Noise Cancelling ใช้งานต่อเนื่องสูงสุดไปเลย เจ็ดจุดห้า ชั่วโมง โอ้ ยาวนานนะ กลับไปชาร์จในเคสนี้นะครับ จะได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ถ้าคุณจะเปิด ANC ไว้ตลอดล่ะ คุณจะใช้งานได้ ห้า ชั่วโมงต่อเนื่อง และเมื่อคุณมาชาร์จผ่านเคส ก็จะได้รวมๆแล้ว ยี่สิบ ชั่วโมง จังหวะไหนเร่งๆ คุณชาร์จแค่ ห้า นาที เอาออกมาใช้งานต่อได้อีกครับ สุดยอดเลย ส่วนเรื่องความหน่วงของเสียง latency นะครับ ก็จำเป็นสำหรับยุคนี้นะ เราทดสอบในโหมดปกติ เสียงจะออกช้ากว่าภาพราวๆ สองร้อยห้าสิบ millisec ก็คือประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ของวินาทีนะครับ ซึ่งถ้าคุณไปเปิดโหมด low latency ในแอป One More Music จะเหลือความหน่วงแค่ราว หนึ่งร้อยห้าสิบ millisec นะครับ เหมาะสำหรับการเอาไปเล่นเกมมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนถ้าฟังเพลงไม่รู้สึกครับ ข้อสังเกตจากการใช้งาน One More นี้อยู่ที่แอป One More Music ครับ โดยเฉพาะเวอร์ชันที่เป็น Android สังเกตดูมันจะมี noti ค้างอยู่ ค้างอยู่ตลอดเลยนะฮะ ไม่ไปไหนเลยนะฮะ ก็คือจะบอกว่าเราใช้งานหูฟังอยู่แม้เราปิดหูฟังเก็บไว้ในเคสแล้วก็ตาม ยังแสดง noti อยู่ ตรงนี้หลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าสมาร์ทโฟนบางรุ่นก็โชว์ noti ตลอดเวลา มันกวนใจไป ปัดเท่าไหร่ก็ไม่ไปดูสิ ปัดเท่าไหร่ก็ไม่ไป ฉะนั้นตรงนี้ถ้าคุณไม่ชอบจริงๆ คุณก็ไปปิดไม่ให้แอปนี้แสดง notification ใน setting นะครับ รีวิวที่ดีต้องมีราคาซึ่งบอกไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทไง เอาเป็นว่าราคานี้นะครับ One More PistonBuds Pro EC สามศูนย์สอง เชียร์เลย นี่คือหูฟังไร้สายที่แท้ทรู พร้อม ANC Active Noise Cancelling มีมาแล้ว นี่คือราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่เราเคยรีวิวมาในราคานี้ซื้อได้เลยไม่ต้องคิดมากนะครับ แถมในช่วงแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับ เผลอๆ ได้ราคาถูกกว่าราคาตั้ง หนึ่งหกเก้าศูนย์ ซะอีกนะ โอ้โห อยากให้ค้นหาด้วยตัวคุณเองนะครับ ทาง Shopee Lazada Central Online และร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วไป แบรนด์ One More นี่ยังมีหูฟังคุณภาพดีอีกหลายรุ่นเลยนะครับ ไปติดตามกันได้ที่ Facebook Official Page ของ One More Thailand ครับ แบไต๋ลงลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลย วู้ คุ้มจริง ไม่ต้องรีรอ ซื้อ